ยังหน้าเด็กตลอดเวลาเลยนะคะ มันเป็นธรรมชาติเหมาะกับเรา แล้วแก้ปัญหาในสิ่งที่เรา concern ได้ตรงประเด็นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาติดตามผลกับคุณหมอสมบูรณ์ค่ะ หลังทำยกคิ้วส่องกล้องปักหมุด สิบสี่ วันค่ะ แผลแห้งสบายดีนะคะ ไม่ได้เจ็บไม่ปวดอะไรเลย ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ รอยบวมรอยช้ำน้อยมากนะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ก็แต่งหน้าทำงานได้ปกติ แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ตอนนี้ก็คือแค่เหลือแค่ความชาๆที่ยังมีอยู่ตรงหน้าผากและศีรษะ อันนี้จะค่อยๆหายไป คุณหมอแจ้งว่าอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้ชีวิตค่ะ จริงๆ โดยหลักๆแล้วนะคะ ก็คือเรื่องหนังตาตก พอหนังตาตกเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการเขียนอายไลเนอร์ มันก็จะตกลงมา อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่พอตาตกแล้วน้ำตามันก็จะไหลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียบุคลิกในการที่ต้องแบบว่าดูแลเรื่องน้ำตาที่มันไหลมาตลอดเวลาเนาะ อันนี้เป็นสองปัจจัยสำคัญที่เราตัดสินใจที่ต้องมาทำนะคะ หลังจากนั้นปัญหาตรงนี้หายไป แล้วก็ทำให้หน้าเราดูเด็กลง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตนะคะ แล้วก็รู้สึก happy กับมันมากๆเลยค่ะ ให้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เชิญชวนนะคะสำหรับหลายๆท่านที่มีปัญหานะคะ ยังไงเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยนะคะ คุณหมอเก่งจริงๆค่ะ แล้วก็ให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลยค่ะ